ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ อยู่กับผมบลู999ทีทีหรือเจมส์นั่นเองใช่
เออ
นี่เราขี่รถกันนะครับ
ทุกคนอาจจะรู้จักผมก็ได้ ก็ชื่อว่า G77OPK นะ ก็ รายการเนี่ยไม่ได้ตั้งมาเลยหรอกเพราะมันไม่จะลง ก็แบบผมจะพูดกับเจ้าของก็จะขี่รถนะ
โอ้ใช่ตอนนี้เราก็ขี่รถมาทางที่ไหนไม่รู้จักแห่ง
โอ้ยนี่รถคุณไม่มีคลิปจะลงเลย
ใช่ตอนนี้ นู่นภูเขาอย่างสวย
ทุกคนผมสีฟ้าแล้วนะ ก็อยากจะฝากโฆษณานิดนึง
โอ้ใช่ ช่องที่77หรือช่องเก่ายิงช่องชื่อเขาก็ได้ป่าทางก็ได้ของมัน
แต่
ใช่ครับเราก็เข้าป่ายางแล้วน้อง
ว่าทุกคนก็อดใจรอไว้หน่อยนะของผมก็จะตัดต่อแบบเพลงประกอบอะไรรู้ไหม ผมก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกนะแต่ผมก็จะใจเพลงไปนะผมก็ไม่อยากจะพูดนะเสียงของผมมันช่วงนี้ผมก็ไม่สบายนะ ผมกั้นจมูกแล้วก็เจ็บคออยู่นะ
โอ้ย
ไม่ใช่ผมเป็นโควิดนะอย่างก็จริงๆนะ ก็ธรรมดานี่แหละเป็นหวัด เราไปพบเรื่องกัน
แล้วเราก็จะ ป่าบามกันก่อน ไอ้ป่าบามจะอยู่ตรงไหนนอกจากเรียกงานจ้อยนี่บนตกทางก็จะเฉะๆหน่อย พูดต่อเลย
อะไร
พูดต่อเลย
ไม่ใช่ผมพูด ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มันคือช่วงแบบว่ากูไม่มีคลิปจะลงนะตออูตูนะไม่ใช่ตออูตูนะ กูไม่มีคลิปจะลง
อะไรตัวโอ้มันจ้อยตื้อ
เฮียแล้วจ้องจะโดนตัวเอง ไม่ใช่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 จ้องจะโดน
โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวผมก็จะฝากโฆษณาด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะ ลงสอนโหลดพวกโอ้ม้านุ่งม้า
มาครับมาคึกคักน้อง
ก็ผมก็จะสอนลงโหลดเพลงจาก YouTube นะเดี๋ยวผมก็จะสอนเจ้า หมายก็ไม่รู้เอาง่ายๆก็คือเจ้าเจม
ลูก 999ทีที
เอาง่ายๆคือเจ้าเจมนะจะสอนนะครับ